นี่ก็มาแสดงความยินดีกับ upline นะคะ ที่มารับป้ายแดงค่ะ ยินดีด้วยนะคะ
ครับผม เจ้าของรถเจ้าของรถอ่า
ค่ะมาร่วมเป็นอ่าครอบครัวเดียวกันกับเบสนะคะ วันนี้เรามารับรถป้ายแดงกันนะคะทำงานกับเบสแค่ปีกว่าๆเองค่ะ สามารถมีรถป้ายแดงเป็นของตัวเองสุดยอดเลยค่ะ
ครับส่วนผล upline ใหญ่ดีใจที่สุดเลย โดยความเป็นจริงวันนี้ขายแค่ สี่ คัน แต่ด้วยความเป็นจริงเราออกตั้ง หก คันนะฮะสำหรับรถฟรีกับ Bestpower ของผู้นำภาคอีสานของพวกเรา ใครอยากได้มาเลยครับผม
สองร้อยบาทค่ะ สองร้อย บาท ได้รถฟรีกับ Bestpower ค่ะ
อ่าเป็นเอ่อ ที่ดีใจมากค่ะที่บริษัทเบสมาภาคอีสานให้เรามีรถกันขับสวยๆทุกคนค่ะ
ครับ วันนี้ดีใจที่สุดนะครับ และ ตื่นเต้นที่สุดเพราะว่าเรามาลดรับรถป้ายแดงกันนะครับนะ อ่า
ดีใจเช่นกันค่ะ โอ้โห เบสจัดให้จัดเต็มจริงๆค่ะ โอ้
สุดยอดสุดยอดครับสุดยอดครับ
โอเค ดีใจที่สุดเลยครับมารถฟรีด้วยกัน
เอาด้วยกันนะครับ
ครับผม ซูซูกิศรีสะเกษสุดยอดเลยโปรโมชั่นดีๆ ครับ